ในกรณีเข้าห้องน้ำในที่สาธารณะต้องถอดจีวรหรือไม่ เช่นห้องน้ำบขส.สนามบิน หรือปั๊มน้ำมันเป็นต้นเนี่ยนะครับ จะต้องถอดจีวรไหมครับ อ้าวอาจารย์สมบูรณ์ครับร่วมด้วยช่วยกันครับอาจารย์สมบูรณ์ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะครับ มันเป็นอาชีพของพวกเราครับ <laughs>
ครับขอโอกาสครับ เกี่ยวกับ การถอดจีวรใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เข้าห้องน้ำ
ครับ
แต่ดูจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะถ้าเราไปเข้าห้องน้ำแถวสุวรรณภูมิสนามบินพวกเนี้ยนะห้องน้ำสาธารณะเนี่ยบางทีจะหาว่าพระเนี่ยไปทำ
ครับ
อะไร ไปเจอ หรือไปทำอนาจารก็ได้นะถอดไปผมว่าห้องน้ำโบราณเนี่ย
ครับ
เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลิ่นอายจะขึ้นผ้าจีวรขึ้นมา ก็ทำให้ออกมาแล้วกลิ่นจะเหม็นแต่ห้องน้ำปัจจุบันนี่สะอาดสะอ้านครับเข้าไปแล้วก็
ครับ
ออกมาก็อาจจะเรียบร้อยกว่าเดิมเพราะห่มข้างในออกมา ก็จะเรียบร้อยก็น่าเลื่อมใสนะ
ครับ
ไม่น่าจะผิดหรอกครับ แต่ห้องน้ำโบราณเนี่ยมันจะมี รูมขึ้นมาแล้วทำให้กลิ่นอาย อบเข้ากับจีวรแล้วออกมานะกลิ่นเหม็นกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นก็นิยมให้ถอดออกและโยมก็ไม่พลุกพล่านด้วยถ้าโบราณนะแต่ถ้า
ผมกลัว <laughs> ขออนุญาตนะครับผมกลัวว่าไปถอดไว้มันไม่มีที่พาดนะ
ครับ
มันไม่ได้ทำไว้เหมือนในวัด
ครับ
เดี๋ยวแม่อะไรพนักงาน
เก็บเอาไปทิ้ง
ทำความสะอาดอะ เก็บไปนั่นยุ่งเลยนะครับทีนี้ออกมานะจีวรหายทำ ยิ่งหนักเลยนะฮะเดี๋ยวเขา
กลับวัดไม่ได้ด้วย
นั่นแหละ
ครับผม
ก็ ผมก็ ค่อนข้างจะเห็นด้วยกับอาจารย์ พระครูอะไรไม่ทราบนะฮะแต่ผมเรียกท่านอาจารย์สมบูรณ์ครับ แต่ท่านเป็นพระครูนะฮะ มีเขียดนี่ใช่ไหมครับ นั่นพระครูพนมเขียดคณารักษ์นะครับ นะท่านก็ให้นิทัศนะมานะครับ ผมผ่านได้ไหมครับในข้อนี้
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงครับ
เอาเสริมหน่อยนะครับ
เรื่องข้อวัดนี่รู้สึกมันยุ่งยากพอสมควรเหมือนกันเนาะ แต่ว่าท่านก็มีวินิจฉัยไว้ใน อนาปฏิวาระใช่ไหมครับ เกี่ยวกับไม่จงใจไม่ นะครับเผลออะไรพวกนี้นะครับก็มีกรณียกเว้นบางอย่างมีเหตุการณ์จำเป็นผมก็คิดว่าน่าจะได้เหมือนกับ เรื่องรองเท้าอะไรนะครับเมื่อกี้นะครับ ปฏิบัติบางอย่างก็ต้องดูที่อะไร นะเจตนานะครับผมคิดว่าเอาความไม่เอื้อเฟื้อนะเป็นหลักนะครับ ในข้อวัดมันก็ทั้งหมดเนี่ยมัน หลักเกณฑ์มันเหมือนกับเสขียวัตรใช่ไหมครับ ที่ท่านแสดงไว้ นะมัน นะไปทำอย่างนั้นบางทีก็อาจจะ มีคนเข้าใจผิดก็ได้นะครับเคยมีเหตุการณ์กรณีตัวอย่างนะครับ พระนี่ถอดจีวรลงจากรถนะครับทุกสายตาก็มองไปที่ท่านนะ ต้องให้อาจารย์แม็กเล่านะครับ นะครับ มองไปที่ท่านนะครับนะที่มองไปที่ท่านก็คือ จะเข้าใจผิดนะครับว่า ท่านเนี่ย นะครับอาจจะถ่ายอุจจาระบนรถนะครับเปื้อนจีวรแล้วก็ทิ้งจีวรลงมานะครับ อันนี้ทุกสายตามองไปที่ท่านนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ท่านเป็นคนทำนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องการจะไปเข้าห้องน้ำท่านก็เปื้องจีวรไว้บนรถใช่ไหมครับแล้วก็ลงไปห้องน้ำ นะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าตามความเหมาะสมนะครับ
ไม่ต้องเปื้องจีวรแล้วเข้าห้องน้ำครับ ประเด็นตรง
อ๋อมันปกติ
บางองค์อาจไม่รู้ บางองค์อาจไม่รู้ว่าทำไมต้องเปื้องจีวร
อ๋อ คือในข้อวัดนะเกี่ยวกับวัจกุฎีวัดใช่ไหมครับนะที่ต้องปฏิบัติตนเวลาเข้านะครับห้องส้วมสมัยก่อนมันเหม็นนะครับเป็นส้วมหลุม นะครับเอาจีวรเข้าไปมันอาจจะเปื้อนนะครับมีกลิ่นมีอะไรต่างๆก็ให้พาดไว้ที่หน้าห้องน้ำแต่นี่มันเป็นกรณีที่เราอยู่ในวัดนะครับอยู่นอกวัดคงไม่เหมาะที่จะทำนะครับ
ครับอันนี้ก็มีครูบาอาจารย์เคยถามพระเถระที่พม่านะพระเถระที่ ท่านก็ ทรงภูมิธรรมอย่างสูงนะฮะท่านเคยให้นิทัศนะไว้เหมือนกันว่า ห้องน้ำสมัยโบราณเนี่ยมันสกปรก นะ ใครอาจจะไม่เคยรู้ว่ามันสกปรกยังไงแต่ก่อนมัน ต้องถ้าไปอินเดียนะ ผมไปอินเดียครั้งแรกนะครับผมก็ยังเห็นนะครับห้องน้ำแบบนั้น ยังมีอยู่แต่กลับไปงวดนี้ร้านอาหารร้านนั้นน่ะมันพัฒนาขึ้นแล้ว มันเป็นฐานนะครับ มันไม่ใช่มีคอห่านแบบเราหรอกครับ มันเป็นฐานส้วมเนี่ยแหละครับ แล้วมันก็ เป็นช่อง ใหญ่ๆครับ กะว่าถ้าใครเล็งแม่นๆเนี่ยไม่ต้องไปติดอันนั้นเลยครับ ไม่ต้องไปติดโถส้วมเลยนะ มันจะเสียงมันจะดังฟีดมันลึกมากนะบุ๋มนะฮะ กว่าจะถึงฮะ แล้วแมงวันขึ้นมานะครับวุ้มขึ้นมายังกำลังพึ่งแตกครับ นะหย่อนลงไปที่ใดมันก็เท่ากับว่าไปแหย่รังแมงวันนะฮะ บุ๋ม มันไม่ขึ้นมาเฉพาะแมงวันนะมันทั้งเสียงทั้งกลิ่นนะฮะ อบอวนมวลออกมาทางห้องอาหารนั้นนะครับผมบอกตามตรงว่า ผมก็ต้องยอมรับแขกนะมันกินอย่างหน้าตาเฉยครับ วาบเข้าไปแมงวันก็บินออกนะฮะแมงวันก็รู้นะบินวาบออก นะฮะถ้ามันถือไว้แมงวันก็เกาะเต็มนะไม่เห็นหรอกครับจะปตีมันอ่ะ แต่มันเอาใส่เข้าปากแมงวันก็บินออก เขาก็เคี้ยวกินแต่คนไทยกินไม่ได้ครับ ฮะ ก็คงผ่านนะครับข้อนี้
ขอกราบอาจารย์
ตอบ ครับ
ผมขอถามเกี่ยวกับการแก่จีวรออกและเข้าห้องน้ำถ้าเข้า ห้องน้ำใน โรงแรมบ้าน ตามที่อยู่ในเสกยาวัดการลงห่มสบงจีวรเข้าไปในโรงแรมบ้านคือต้องห่มแล้วก็ให้
ปริมณฑล
ครับให้เป็นปริมณฑลด้วยถ้าเราเข้าห้องน้ำในเวลาเราเอาจีวรออกความคำว่าที่ปริมณฑลมันจะอยู่ตรงไหนครับขอ ครับผมขอนิมนต์พิจารณาด้วยครับ
นี่ สามเณร สีหวัดก็ให้นิทัศนะว่า ถ้าสมมติว่าคือเข้าในบ้านนะฮะ ต้องห่มเป็นปริมณฑล ใช่ไหมครับถึงจะไม่ต้องอาบัติห่มคลุมห่มอะไรอย่างดีนะ ทีนี้ถ้าไปเอาจีวรออกใช่ไหม คือในปั๊มในอะไรมันก็จัดในบ้านใช่ไหม มันจะ เป็นปริมณฑลยังไงใช่ไหม นั่นแหละครับ ก็คิดดีนะ แบบนี้นะเพราะฉะนั้น ไม่ถอดจีวรก็ไม่น่าจะผิด เณรคิดเห็นอย่างนั้นใช่ไหม ในมุมนี้ คือครับก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยนะเราต้องดูเจตนาของบัญญัติข้อนี้ก็คือว่า สาเหตุที่บัญญัติว่าต้องให้ถอดจีวรเพราะว่าห้องน้ำมันสกปรก นะฮะห้องน้ำมันสกปรก ท่านกลัวมันเปื้อนจีวรก็ให้ถอดใช่ไหมฮะ เพื่อเราจะได้ ทำ ภารกิจของเราได้สะดวกนะครับแล้วก็ออกมาจีวรก็ไม่เปื้อนด้วยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ทีนี้ ไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยนะครับ แห้งเลยนะฮะ ถ้าไม่มีเทศกาลชุกชุมอะไรจริงๆปั๊มน้ำมันโดยเฉพาะสนามบินเนี่ยแห้งเลยนะครับ แห้งเลยบางที่อย่างสุวรรณภูมิไม่มีแม้กระทั่งน้ำเลยนะครับเขาไม่ให้ใช้น้ำนะฮะให้ใช้ทิชชู่แทน สมมติว่าเราถ่ายหนักเนี่ยนะครับปกติเราเคยใช้สายฉีดล้างก้นใช่ไหม ใครที่ไม่ไปเนี่ยไม่ได้สังเกตเนี่ยระวังนะครับ ผมไปลองนะโอ้ยกระดาษเขาไว้ก็แข็งนะ มันบาดก้นเอา เพราะฉะนั้น มันเขาไม่ให้มีเพราะว่าเขาป้องกันไม่ให้มันสกปรกถ้ามีน้ำแล้วทุกคนมาฉีดมาอะไรมันเลอะมันสกปรกทุกวันนี้สบายครับกลิ่นหอมนะฮะ ไม่ใช่หอมขี้นะครับ หอมห้องน้ำเขา คิดได้ยังไงครับ ต่อไปเลยนะครับข้อนี้ต่อกันเลย ในกรณีห้องน้ำที่สาธารณะสกปรกเราควรนั่งปัสสาวะหรือไม่ครับ นั่งปัสสาวะ คือ บขส.ตามชนบท นะฮะตามเมืองที่แบบ บางเมืองนะฮะบขสเนี่ย เข้าไปแล้วนะฮะหลายห้องนะครับเขาทำ ห้องน้ำไว้ แต่ละห้องเข้าไปก็เต็มหมดผมก็ไม่ทราบว่ามันเพราะอะไร แล้วมันก็จะไป ไอคนเข้าไปเนี่ยนะครับ มันเห็นสัจธรรมอย่างหนึ่งว่ามันเป็นทุกข์มันทนยากครับ เพราะเข้าไปแล้วมันต้องเอาออกครับมันทุกข์เนี่ย สกปรกยังไงมันต้องเอาออก นึกออกไหมอาจารย์แม็ก แต่ มันมีคนเขาไปเอาออกก่อนเรา แล้วเขาไม่ได้ล้างครับ แล้วล้างดันเสือกไม่ลงอีก มันเป็นปัญหา พยายามล้างแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ทำท่าจะลง แล้วมันก็โผล่ขึ้นมาวู ชูคอ มันเล่นลิ้นกับเราอีกอันนี้มันเป็นปัญหาครับ ทีนี้เราก็ไม่มีเวลาที่จะมาพิจารณานะฮะมาต่อสู้กับมันแล้ว เพียงแต่ว่าจะ ทับถมมันลงไปเลย นะฮะจะทำยังไงทีนี้ เอาเบาก็แล้วกันเห็นว่าคำถามก็คือเบา ถ้าจะนั่งเบานะครับนั่งลงไปนะครับมันก็กระเด็นขึ้นมาแล้วก็ มันจะมาเปื้อนสบงเรา นะฮะ ทีนี้จะยืนจะ เป็นยังไง ได้ไหมครับ ควรจะนั่งหรือจะยืนนะแบบนี้ เอาวินิจฉัยครับ ว่าไงครับทีมงานวินิจฉัย ทำไมปฏิบัติธรรมกันหมดอะ
ขอโอกาสครับ
ครับผม
คือห้องน้ำสาธารณะนี่อันตรายนะครับ เพราะว่าเคยมีคนไข้สามีภรรยาคู่หนึ่งไปที่โรงพยาบาล ภรรยาก็ไปตรวจ เสร็จแล้วหมอไปพบว่าเป็นกามโรคครับ เป็นกามโรคนะครับ แกก็โกรธสามีคิดว่า สามีเนี่ยนำโรคภัยมาให้แก แกไปตามสามีเข้ามาแล้วต่อว่าต่อหน้า หมอเลยนะครับ ปรากฏว่าสามียืนก็เลยจับสามีตรวจอีกคนนึง ปรากฏสามีไม่เป็นครับ อันนี้มีปัญหาเลยสามีโกรธภรรยาแทนเธอไปเอาโรคมาจากใครนะครับ เข้าใจกันผิดเข้าใจว่า ภรรยาครับเข้าใจว่าภรรยาเนี่ยไปเอามาจากใครครับเนี่ย มีปัญหากันแล้วสุดท้ายหมอเขาก็เลย พบว่าภรรยาไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับใครแต่เป็นเพราะไปใช้ห้องน้ำสาธารณะเนี่ยแหละครับ นะครับติดเชื้อจากการนั่งบนโถส้วมเนี่ยแหละครับ นะครับแล้วก็มัน ไป มันใกล้อวัยวะตรงนั้นพอดีด้วย แล้วแกก็ติดเชื้อมานะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้อง นั่งนะครับ ผมเห็นพระอาจารย์ผมนะครับท่านสอนแนะนำผมว่า ก็ให้นั่งยองๆแต่อย่าไปโดนมันแล้วกัน ให้ทำท่านั่งเนี่ยแหละครับแต่ว่าไม่ให้โดนเพราะถ้าโดนมันก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกันเพราะบางทีมันสกปรกเราไม่รู้อะเปื้อนอะไรมาบ้างเกิดมันมีหนองมีใครเป็นโรคอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับมันกระเด็นขึ้นมา ครับก็คือนั่งเนี่ยไม่ได้แนบลงไปนะครับ อยู่ในอิริยาบถนั่งเหมือนกันนะครับแต่ว่านั่งลอยๆยังไม่ได้ชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แนะนำแบบนี้นะครับ
คือนั่งยองๆมันพุ่งแรงนะฮะ มันเหมือน ฉีดน้ำเลยนะครับอาจารย์หมอ
ครับ
มันกระเด็นอ่ะกลัวมันกระเด็นกลัวเชื้อโรคแบบนั้นแหละ
หมายถึงตอนที่จะล้างเหรอครับ
ไม่ใช่ตอนเราจะปล่อยออกนี่แหละครับมันอั้นมานานครับ
อ๋อ
ทีนี้มันออกมันแรงนะเหมือนเปิดก๊อกน้ำแบบ อย่างแรงนะครับอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
กลัวมันกระเด็นขึ้นสะท้อนขึ้นมา
จริงๆน้ำในโถจริงๆกับไม่อันตรายแต่ตรงโถที่ไปนั่งอันตรายกว่าครับ
ไม่ใช่หมายความว่า คือเราไปนั่งยองๆนั่นแหละครับแต่ว่า มันมีของเก่าที่เขาทำไว้ก่อนหน้าเรา
อ๋อมันลาดไม่ลงเหรอครับ
มันลาดไม่ลง ทีนี้เราจะไปนั่งยองๆต่อหน้าไอ้ของเก่าที่เขา
อ๋อ
ไม่ใครไม่รู้อะทำไว้ให้เรานะ่ะไม่ใช่ญาติเราก็แล้วกัน แล้วทีนี้เนี่ยเราปล่อยออกไปก็กลัวที่จะมันกระเด็นมันกระแทกกันด้วยกฎของฟิสิกส์นะครับมันสะท้อนขึ้นมาอย่างแรงนะครับ แล้วมันเกิดเป็นกามโรคหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างที่อาจารย์หมอวินิจฉัยเรากลัวแบบนั้น จะขออนุญาตยืนได้ไหมครับ
เรื่องเยี่ยวท่านจะไปคุยให้มันนานทำไมก็เยี่ยวก็ยองยองเยี่ยวก็เสร็จแล้วจะไปกลัวอะไร
ครับ โอ้
ถ้ากลัวมันกระเด็นก็เยี่ยวใส่มือให้มันไหลลงไปแล้วก็มาล้างมือ ง่ายดีผมเคยเยี่ยวใส่มือนะครับแล้วก็มาล้างมือ้
โอ
มันไหลเลย
น่า เอาละครับ แต่ยืนไม่ควรใช่ไหมอาจารย์
จึงไม่มีข้อแม้นะ
ไม่มีข้อแม้เลยใช่ไหม
ต้องอาพาธจึงว่ายืนเยี่ยวได้ใช่
ต้องอาพาธ อาพาธขนาดไหนครับ
อาพาธนั่งไม่ได้ครับ
นั่งไม่ได้เลยฮะ
นั่งไม่ได้ก็เลยต้องยืนครับ
อ๋อ ครับครับ ถ้านั่งแล้วทรมานนะครับอาจารย์
ก็อาจจะเป็นอาพาธกันแล้วกันนะครับ
จะเป็นอาพาธนะครับ
โอเค
ห้องน้ำเต็มคือยังไง โอ้คนเข้าเต็มทุกห้อง แล้วเราไม่มีที่เข้า แล้วเราทำไงอ๋อมีแต่โถยืน มันปวดหนักไงนะ อ๋อมีแต่โถฉี่อาจารย์ ทีนี้อ้าว นั่งก็นั่งไม่ได้ครับอาจารย์ <laughs> ถ้าไปนั่งบนโถฉี่นะอันตรายยิ่งกว่ายืนครับทีนี้เอาลองดู อันตรายยิ่งกว่ายืนขี้แหละครับผมว่านะ
อันนี้เหตุฉุกเฉินอันตราย
ครับ
ได้
ได้นะ
ครับกั้นแบบสุดแล้ว
คนพิการนะฮะแต่ต้องพิการนะมาร์กนะ พิการทางสมองก็แล้วกัน ครับ เอาครับก็คงจะได้ข้อยุติพอสมควรนะครับคือ การที่มีข้อเสนออย่างนี้นะครับเราก็จะได้มองเห็นภาพนะฮะ เพราะว่าประสบการณ์แต่ละผู้แต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกครับ นะ สถานการณ์บางอย่างบางคนก็ การเตรียมตัวเนี่ย ดีนะฮะการเดินทางไม่มีปัญหาแต่บางรูปบางองค์เนี่ยมันฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับสิ่งที่เราพูดกันเหมือนจะพูดตลกตลกนะ ผมไม่ได้มีเจตนาพูดตลกอะไรนะแต่ว่า มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ครับแล้วผมก็เคยได้ยินพระเถระหลายรูปนะครับ ขี้จะแตกบนรถก็มีนะฮะ แล้วก็บอกให้รถจอด ลงต้องลงนะไม่จอดไม่ได้นะทั้งที่รถเขาก็ไม่จอดให้ก็มีนะฮะ มันเกิดได้ทุกสถานการณ์นะฮะ ชราภาพก็คงเข้าอาจารย์นั้นบอกว่าป่วยฮะ คำถามต่อไปกันแล้วกันนะครับ